ฮุนไดแย่แล้ว เปิดตารางคะแนนล่าสุด คอมเมนต์แตกหลังฮุนไดพ่ายแพ้ AI Pepper แฟนๆถามจียุนค่าตัวขนาดนี้เลยหรอ ทำไมโค้ชถึงไม่ยอมเปลี่ยนตัวออก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับผลการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีม AI Pepper นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยแฟนๆ volleyball นะคะ ก็คาดการณ์ว่าทีมฮุนไดน่าจะเก็บ 3 คะแนนจาก AI Pepper มาได้ แต่สรุปนะคะผลการแข่งขันปรากฏว่าฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับ AI Pepper ไป 2-3 เซตด้วยคะแนน 25-22 23-25 25-19 24-26 และ 12-15 นี่แหละค่ะทำเอาแฟนๆ volleyball นะคะ ถึงกับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งโมมาทำไป 29 คะแนน วิภาวี 17 คะแนน ไฮโยจิน 17 คะแนน ดาฮยอน 15 คะแนน และจองอานะคะ 27 คะแนน ซึ่งหลายๆ คนบอกว่าในเกมนี้ที่พ่ายแพ้เพราะว่าโค้ชเนี่ยส่งตัวจียุนลงมา ซึ่งหลายๆ คนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจียุนเนี่ยเหมือนเป็นบ่อน้ำมันให้กับทีมฮุนไดในการรับบอลแรกนะคะ ต้องบอกว่ารับบอลแรกค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับจียุนนะคะ แล้วก็ทำแต้มไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าตบติดบล็อก แล้วก็ตบออกไปเองบ้างทำให้แฟนๆ volleyball เสียดายหนักมากเลยจริงๆค่ะสำหรับผลการแข่งขันที่แข่งกับ AI Pepper นะคะ แล้วก็ยังมีแฟนๆเนี่ยบอกอีกว่าถ้าหากแมตช์นี้นะคะฮุนไดชนะเนี่ยวิภาวีมีสิทธิ์ได้ MVP เลยทีเดียวเพราะว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีทั้งเกมรับและเกมรุกนะคะ และก็มีแฟนๆ volleyball นะคะ ตั้งข้อสงสัยว่าจียุนเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่ทำไมถึงโค้ชยังกล้าปล่อยลงไป ซึ่งทางด้านจียุนนะคะ ค่าตัว 600 ล้านวอนค่ะ หรือเท่ากับ 13-14 ล้านบาทเงินไทยนะคะ ต้องบอกว่าค่าตัวไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ซึ่งคอมเมนต์นะคะก็มีต่างๆ นานาค่ะ บอกว่าเปเปอร์ปีนี้เนี่ยมาดีมากตั้งแต่ได้โค้ชคนใหม่ แต่ยังไงก็จะคอยเชียร์และให้กำลังใจวิภาวีต่อไปสู้ๆ กีฬามีแพ้มีชนะ แต่ครั้งนี้ผิดหวังมาก แต่ก็เชียร์น้องสองต่อ เชียร์น้องสองกันต่อไปค่ะ ถ้าจียุนไม่พลาดเยอะคงไม่แพ้หรอก น่าเสียดายมากเกมวันนี้น่าจะได้ 3 แต้มเต็ม เป็นรองถ้าจ่ายบอลแบบนี้ เชียร์ต่อไปค่ะ น่าเสียดายเหนื่อยละฮุนไดควรได้ 3 แต้มเต็มๆทำไม่ได้สู้ๆนะโค้ชตอนนี้ทีมที่น่ากลัวก็คือทีมเลสปาร์คพัฒนาขึ้นมาดีกว่าเดิมมากๆ ขอชื่นชม เห็นจียุนเล่นแล้วเหนื่อยแทน นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของแฟนๆ volleyball นะคะ ที่พูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าจียุนเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดอ่อนของทีมฮุนไดที่อยากจะให้โค้ชนะคะ กลับไปพิจารณาตรงนี้ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจะมีแข่งขันอีกทีคือวันที่ 7 มกราคม 2567 นะคะ ต้องบอกว่าทีมฮุนไดเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าต้องรีบทำคะแนนหนีทีมเลสปาร์คเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเลสปาร์คมาดีจริงๆ ในแมตช์ที่แข่งกับ IBK นะคะ โดยเฉพาะโบคิลิกที่ต้องบอกว่าลูกเสิร์ฟเนี่ยทำเอา IBK นะคะ รับบอลแรกได้ยากมากๆ รวมถึงเสิร์ฟเอซได้หลายลูกเลยทีเดียวค่ะ อันดับ 1 นะคะยังเป็นพิงค์สไปเดอร์มี 43 คะแนน 2 ฮุนได 41 คะแนน 3 เลสปาร์ค 34 คะแนน 4 IBK 31 คะแนน 5 AI Paper 19 คะแนน 6 ไฮพาส 15 คะแนน และ 7 GS Caltex มี 6 คะแนน นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เลสปาร์คมี 34 คะแนน ถ้าหากว่าชนะเราไป 3 นัดนะคะ รับรองค่ะคะแนนได้ขึ้นนำแน่ๆ ทีมฮุนไดนะคะ ต้องรีบแก้จุดบกพร่องนะคะ จุดอ่อนของทางทีมฮุนไดไม่เช่นนั้นนะคะ ทีมเลสปาร์คเนี่ยตอนนี้กำลังมาดี มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนำทีมฮุนไดอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าทีมฮุนไดนะคะ ยังไม่แก้ไขข้อผิดพลาด แล้วก็จุดอ่อนที่ทีมอื่นๆเนี่ยทราบกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะสังเกตเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าส่งจียุนลงมาทีมอื่นเนี่ยมักจะเสิร์ฟจี้ที่จียุนเพราะรู้ว่าบอลแรกของจียุนค่อนข้างที่จะไม่ดี นี่แหละค่ะ จุดอันดับแรกเลยที่ทางฮุนไดต้องรีบกลับไปแก้ไข ซึ่งโปรแกรมในนัดต่อไปของทีมฮุนไดจะพบกับทีมไฮพาร์ต้นสังกัดของโมเมธนัชชานะคะ ในวันที่ 8 มกราคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ